ภายใต้ภาพที่มันดูมีความเสี่ยงนู่นนี่แต่ว่าเวลาตลาดมันลงมามันก็สะท้อน valuation ที่มัน attractive ในการลงทุนระยะกลางระยะยาวก็แนะนำว่าเป็นโซนซื้อได้นะครับแต่ตอนนี้เอาวันนี้เลยเซ็ตมันขึ้นมาเหนือ 1,500 หน่อยๆแล้วผมคิดว่าจังหวะพักลงมาเนี่ยด้วยภาพที่มองไปข้างหน้าการเมืองมันน่าจะเดินได้ละน่าจะมีทางออกสักทางใดทางหนึ่งนะครับแล้วก็ตลาดก็คือชอบความชัดเจน
อืม
เพราะฉะนั้นหุ้นที่มันลงมาจากเรื่องการเมืองเนี่ยมันก็จะฟื้นตัวกลับขึ้นไปก่อนผมคิดว่าเซ็ตเองถ้ามีจังหวะพักตัวให้ใช้เป็นโอกาสในการซื้อครับแล้วตอนนี้เนี่ย
อ่า อืม
เราก็ค่อยๆโหลดค่อยๆลงทุนนะครับตามสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่บอกว่าต้องรอชัดแล้วค่อยซื้ออย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะว่า valuation โซนนี้มันค่อนข้างถูกครับผมก็จริงๆกรอบสัปดาห์นี้นะมอง
อืม
1520 นะครับกับบริเวณ 1545 นะครับส่วนแนวรับก็
อืม
1490 1480 ตรงนั้นนะครับอันนี้เป็นกรอบสัปดาห์ก็ให้น้ำหนักเป็นฟื้นแหละนะครับในสัปดาห์นี้ดูธีมยาวหน่อยนะครับไม่ยาวหรอกเอาจริงระดับเดือนน่ะพี่เอก
อืม
ระดับเดือนนะ top pick เดือนนี้ผมก็จะเลือกพวกปตท.ไทยคม กัลฟ์นะครับ ฮาน่าอมตะบาริเอทอิชิ7ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหุ้นที่ถ้าเป็น
อืม อืม
Big Cap ก็ลงมาลึกจากการเมืองนะครับพร้อมฟื้นตัวนะครับส่วนตัวพวก กระแส tech พวก high growth ก็ยังคงแนะนำต่อแล้วก็นิคมก็ยังเป็นธีมเด่นส่วนการบริโภคก็มองที่ตัวอิชิแต่ถ้าวันนี้นะครับเอาเด่นๆเลย3ตัวเอาอะไรดีนะครับ
ครับ อืม
ตัวแรกเราชอบตัวนิคมก็คืออมตะครับก็กระแส FDI นะครับทั้งเรื่องการจำกัดการส่งออก ตัวแร่นะครับที่ใช้ในการผลิตชิปนะครับแล้วก็เทรนด์ของตัว Panasonic ที่ย้ายฐานมาบ้านเราเนี่ยถือว่าเป็นภาพบวกด้วยนะครับอมตะ target price 25 บาทครับพี่เอก แนวต้านนะดู
ครับ
22.5 นะครับกับ range 23 บาทก่อนนะครับแนวรับอยู่ที่ 21.60 บาทครับผม
ครับตัวแรกอมตะครับตัวที่สองเชิญครับ
ตัวสองผมยังชอบปตท.ครับพี่เอกเพราะว่า ผมรู้สึกว่าเหมือนหุ้นนะครับมันเริ่ม perform ขึ้นมานะแล้วจากที่มันดูไม่มีปี่มีขลุ่ยมานานครับผม
เออผมอยากถามง่ายๆเลยถามเหมือนนักทุนรายย่อยเลยขึ้นมาเพราะอะไรเนี่ย2 วันเนี้ย
ครับผมกำลังคิดอย่างนี้ครับว่ามันอาจจะเป็นหุ้นที่ตอบรับเชิงบวกเรื่องtransition ของประเด็นการเมืองนะครับ
อืม
พอมันชัดเนี่ยผมคิดว่าหุ้น Big Cap บ้านเรา ห้าตัวแรกนะพี่เอกนะครับมันก็ต้องมีตัวที่จะมา
ครับ
drive ตลาดผมคิดว่าปตท.มันดูเหมือนถูกเลือกเป็นตัวนั้นหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าเรามาดูในเชิง fundamental ด้วยจริงๆต้องบอกว่าปีนี้กับปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ earning ปตท.โต
ครับ
นะครับกลับมาเติบโตครับพี่เอกกลับมาเติบโต 20% average นะฮะ CAGR 2 ปีข้างหน้านะครับผมก็เลยคิดว่าหุ้นมัน
อืม
underperform มาเป็นแนวโน้มขาลงมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับผมก็เลยค่อยๆดูนะผมดูแบบนี้แล้วกันว่าถ้าเกิดผ่าน34ได้เนี่ยแล้วไปยืนเนี่ยผมว่าได้ลุ้นละว่ารอบเนี่ยอาจจะกลับไปสัก36จนถึง38
อืม
บาทก่อนนะครับก็ถือว่ามี upside ทั้งเยอะส่วน Fair Value อยู่ที่46 บาทนะครับอันนี้ก็ลองจับตาดูตัวที่2ครับผม
ครับตัวที่สองปตทครับตัวที่สามเชิญครับ
ตัว3เป็นไทยคมนะครับก็กลุ่ม ICT ต้องบอกลงลึกนะครับลงลึกแล้วก็ จริงๆในเชิง fundamental เองเนี่ย second half เนี่ยจะเป็นจุดที่ earning นะฮะเริ่ม improve ขึ้นนะสำหรับตัวไทยคมนะครับแล้วก็เทรนด์ที่ไปกับพวก robotic การสำรวจต่างๆนะครับก็ยังไปได้สำหรับตัวไทยคมก็ลองดูนะครับบริเวณแนวรับ 10 บาท 30 กับ 10 บาทนะเป็น support หลักแนวต้านด้านบนเนี่ยนะครับพอขึ้นมายืน 11.2 ก็เริ่มดูน่าสนใจใน short term นะครับถ้าเกิด ผ่านบริเวณ 11 บาท 40 ก็ดูแถวๆ12 บาท 20 ก่อนครับผม
ครับก็คือทั้งสามตัวดูเหมือนจะให้หุ้นตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหมคุณเอ็ดดี้เหมือนจะให้ตัวใหญ่ขึ้น
ครับผมครับ
ครับถามคำถามสุดท้ายครับถ้ามองอย่างนี้สมมติวันนี้ตลาดเกิดช่วงนี้เกิดมีข่าวอะไรเข้ามา และตลาดลง
ครับ
จุดที่เท่าไหร่ถึงจะเป็นโอกาสในการเพิ่มพอร์ตเพราะว่าฟังจากคุณเอ็ดดี้ก็คือมันควรจะเป็น sideway up มากกว่าจากนี้ไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
จริงๆต่ำ1,500ถือว่าเป็นอะไรที่คุณสามารถเพิ่มพอร์ตได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น best
อะไรนะฮะ 1,500 1,500
ต่ำ 1,500ต่ำกว่า 1,500
ต่ำ 1,500
ใช่สามารถเพิ่มพอร์ตได้แต่ว่าถ้าเป็น best zone โซนแรกเนี่ยก็คือ1470ถึง1450กรอบนั้นครับผม
แต่ถ้าต่ำกว่า1,500เริ่มเพิ่มได้แล้ว
ได้ครับผมครับ
ได้ครับชัดเจนฮะขอบคุณครับคุณเอ็ดดี้ครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับพี่สวัสดีครับผม
กรภัทรวรเชษฐ์ครับกรุงศรีพัฒนสินครับ